สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวนะครับ อันนี้จะสั่งน้ำเต้าหลวงพ่อสดไว้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้ชมเลยนะครับพี่นะ อันนี้ เฟซสุจินนะครับเฟซสุจินอยู่บำรุงนะพี่นะถ้าใครมีน้ำเต้านะครับน้ำเต้าพ่อสดนะครับส่งมาได้นะพี่นะ ส่งมาผมได้เลยนะครับ ขอราคาที่ผมไปต่อได้นะครับ ลองมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ อันนี้กล้องมองเห็นไหมเอ่ย ดูแล้วน่าจะเป็น27นะครับ27ยุคต้นนะครับ คนอะไรวะ อันนี้คือน้ำเต้านะครับปี27ยุคต้นนะพี่นะจะเอาให้ดูนะเอาให้ชมนะพี่นะ จะให้เห็นข้างในนะ เห็นยากมากนะครับ แบบ นี่นะครับถ้าเป็นรูปลักษณะแบบนี้เป็น27นะครับปี27ยุคต้นนะพี่นะ อันนี้ก็รับเช่านะครับ ท่านใดมีนะ inbox หาผมได้เลยนะครับ นี่คือน้ำเต้าหลวงพ่อสดนะครับ ปี27นะครับปี27เป็น ปีแรกนะครับ ที่จัดสร้างเป็นภาพสีนะพี่นะ แล้วก็มีรูปปัจจุบันนะครับเล่นหาไม่เท่าไหร่นะพี่นะ ท่านใดมีนะครับทักหาผมนะครับ เฟซนะครับสุจินอยู่บำรุงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ